สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่ใน เกม ROV กันอีกแล้วนะฮะ หลังจากที่คลิปที่แล้วผมลงไป ผมก็รู้สึกว่า ทำอีกทีหรือเปล่า คลิปนี้ผมก็เลยจะมาทำอันเดิมนะฮะ ฟอร์เรนขึ้นโล่ฟ้าด้วยกัน1-1ได้เวลากดครับ ฟอร์เรนนะครับ ผมเสียวเจอแบบพวกตัวแก้ทางฟอร์เรนเช่น ผมลำสู้ทาร่าไม่ได้แน่นอนนะ ถึง ผมเราไม่เก่งถึงว่าจะแพ้ทางผมก็เถอะ เวนผมก็น่าจะสู้ไม่ได้ ผมสู้ไม่ได้หลายตัวเลยนี่หว่า เพราะผมเริ่มไม่ค่อยเก่งไงฮะ กดเลย เสียวอะครับ กลัวเขาเอาลอเรียวมาแบบลำสู้กับฟอร์เรน เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ เอาแล้ว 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 ฟอร์เรน vs ฟอร์เรน ฮะ โล่เท่ากันด้วย ลำครับ เดินเก็บดอกครับ ตึงๆครับ ผมสู้ฟอร์เรนคนนี้ไม่ได้เลย ฮึบ ลำครับ ลำสู้ครับ กดครับ เขาสองก่อนผมอะ อย่างนี้ต้องลำ ลำโกโก้ด้วย เฮ้ย ผมลืมอัพสอง มาดิ เฮ้ย เขาปาดผม อย่างนี้ โดนลำ โดนลำ เขาฉลาดนะ ไปหลบในพุ่มอย่างนั้น ไปหลบในพุ่มอย่างนั้นก็ไม่รอดครับ แต่ว่าถือว่าเก่งนะ ผมยอมรับว่าเก่งเลย เอ้า ผมใช้ ulti เหรอ เอ้า เอาแล้ว เขายังไม่มี ulti นะ แต่ว่า ผมเสีย ulti ไปแล้วไง โอ้ no ผมสู้ไม่ได้แน่เลยอ่ะ เพราะถ้าผมไม่มี ulti อ่ะ ผมจะลำเขายังไงอ่ะ หรือจะให้รอ 20 วิมันก็นานเกินนะ ทำไงดี ช่างมันครับ คำเดียวครับ ช่างมัน อุ้ยมีคนดอกเวล ชึบ ชึบ คีเวฟนี้ผมเคลียร์เสร็จแล้ว เขาเคลียร์ต่อ เขาจะเคลียร์ต่อไม่ได้ เฮ้ย เชิงตรึง ผมอยากเปิด ulti ลำอะ แต่อย่าพึ่งเลย ต้องกดเขาให้ได้มากที่สุดก่อน โล่เท่ากันก็จริง แต่ว่าผมห้ามประมาทเด็ดขาด โอ้ย ไม่เป็นไร เขากลับบ้านไปแล้ว ผมก็ต้องรีบตีป้อมครับ เลือดป้อมจะเยอะเพียงใด ผมก็ต้องรีบตีให้ได้ครับ ชึบ เฮ้ย ผมโดนลำคาป้อม ผมสวนไม่ได้จริงๆอ่ะ โอ้โห นั่นเขาตามผมเยอะจริงนะ แต่ว่าแบบ คีเวฟเดียวก็แบบจะตามทันอยู่แล้วอะ โห ผมไม่น่าเข้าไปโกโก้ในป้อมเลยอะ ไม่น่าเลย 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 โอ้ ดอกว่าวคู่ โอ้ย ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ไม่โดน โอ้ย เริ่มซีด เริ่มซีด เริ่มเหตุการณ์เริ่มไม่ดี ผมรอดักในพุ่มดีกว่า ผมสู้ไม่ได้ ถ้าลำในป้อมผมลำไม่เป็น ผมลำในป้อมไม่เก่ง อย่างนี้ก็ต้องอย่างนี้แล้วสินะ ชุบออกมา โอเค เริ่มสู้กัน มันแล้วครับ เริ่มมันแล้วครับ เอาเฮ้ย ผมปาดอกกลางคลิป โห สโลเกิน ผมไม่พุ่งเข้าไปลำในป้อมหรอกถึงผมรู้ว่ามันจะตายก็เถอะ ถึงคือผมรู้ว่าเขาจะตายก็ตาม ผมก็จะไม่เข้าไปลำในป้อม เพราะว่า <laughs> ไม่ไหว <laughs> ผมสู้ไม่ได้อะผมสู้ไม่ค่อยได้เลยอะ เอาตอนนี้ดีกว่า เพราะว่ามันจะได้เพิ่มโล่ให้ตอนสุดท้ายด้วย ตอนที่เลือดเราเหลือน้อยๆอะมันจะได้เพิ่มโล่แบบปึ้งขึ้นมาแบบโคตรแรง เพิ่มโล่อย่างดีอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นครับ นั่นแหละครับ ทำไม เฮ้ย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 อย่าบอกว่าลำ ช็อตนี้ผมไม่สวน เฮ้ย เฮ้ย ชนะได้ไงอะ อย่างนี้จบเลยละกัน ถ้าจบได้นะ ผมคิดว่าจบได้ ตีป้อมทีละ 3,000 เฮ้ย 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 สุดยอด ก็โชคดีนะฮะที่ผมเจอโล่เขียว ก็ยังดีที่ไม่เจอโล่ตันครับ ถ้าเจอโล่ตันนี่ผมน่าจะซีด ซีดแบบซีดเลยฮะ แบบโอ้ my god อะไรอย่างเงี้ยเออ อีกประมาณ2-3ตาฮะ คลิปนี้ก็ถือว่ามันใช้ได้เลยนะฮะ ผมสุ่มฟองสบู่ โอเค ครับ เดี๋ยว มึงสุ่มอีกรอบเหรอ ตกใจหมดนึกว่าอะไร มันไม่มีอะไรแล้วนี่ ช่างมันช่างมัน skin ฟองสบู่ ผมว่า โหมดเนี้ย มันขึ้นช้าไป ไม่ควรครับ ไม่ควรครับ ถึงผมจะใช้เวลา ในการทำคลิปหลายคลิปก็ตาม แต่ก็ยังดีกว่าแข่งกับบอทครับ เพราะมันหาห้องที่นานมากๆ ตอนนี้ผมเสียวๆนิดนึงอะไม่รู้ทำไมอะ เหมือนผมจะเจอแบบตัวอะไรอย่างเงี้ย ผมกลัวเจอแบบ แนวอีลินอะแนว carry อะผมสู้แนว carry ไม่ไหว นั่นแหละครับ ตามนั้นเลยอะ ครับ ตามนั้นครับ ชนะยากอยู่นะฮะ แต่ก็ไม่ได้ยากขนาดตาที่แล้ว เฮ้ย ไม่ได้แบบ ไม่ได้ยาก ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ยากเหมือนตอน part 1อะ part แรกอะที่ผมเจอคิวเลน แล้วก็ไม่ได้แบบง่ายถึงแบบ ง่ายเหมือนแบบลำบอทไม่ใช่อะ กลางๆอะแล้วผมก็ไม่ค่อยถนัดสู้กับอาเลนด้วย เฮ้ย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  Starburst Stream oh no oh no oh no เขาเสีย flick ผมก็เสีย flick แต่ตอนนี้เงินเขานำไง นำโด่งเลยแหละ เพราะผมโดนเขา Starburst Stream มาเมื่อกี้ ตึงเกิน ตึงเกินพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่ม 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 ใจเย็นพ่อหนุ่ม ใจเย็น ผมได้เลือด เฮ้ย แล้วเขาไม่มี flick หนี เฮ้ย เสียว เสียว late game อะเออ ใครมันจะรอให้ late game แล้วก็ตีป้อมจบไปเลยแซ่ผมว่าไม่ได้ว่ะ ต้องยื้อนิดนึง ยื้อไม่ได้อะถ้าผมยื้อผมก็ตาย late game อยู่ดี ต้นเกมก็แพ้ late game ก็น่าจะตาย โอ๊ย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 เจ็บเจ็บ เฮ้ยเอื้อกะว่าจะลำสี่ดอก กะว่าจะลำสี่ดอก อือหืออือหือโอ้เสมอจริงๆครับ เสมอ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถ้าผมตายอีกตัวหนึ่งนี่คือป้อมผมสลายกลายเป็นผุยฝุ่นเลยนะ ว่าอเลนมันตีป้อมแรงนะไม่เหมือนผมที่ตีป้อมเบาเบาไม่รู้ทำไม รำคาญอเลนมันวิบวับไฟมา มันก็รำคาญนิดนึง ดอกเมื่อกี้ผมว่าวอ่ะ โหทำไมว่าวนะตายไปเร็ว แต่คลิปในหมวด1-1มันก็ตีแรงนะ ผมเห็น ตีแรงมากด้วย เฮ้ยเดี๋ยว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 สิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ เฮ้ยเขายังไม่เสียฟิกเลยอะทำไมผมเสียฟิกแล้วว่าอะไรอะ ผมชักจะไม่ไหวแล้ว โอเคใจเย็นๆเข้าไว้ ใจเย็นๆเข้าไว้ มันไม่ไหว เมื่อกี้ผมลำสี่ดอกไปแล้วแสดงว่าดอกที่สี่ผมก็จะไม่มาแล้วใช่ไหมเขาเล่นในป้อมอ่ะ ถ้ามัน เขา บังคลิปด้วย จะใส่เหรอจะใส่เหรอ จะใส่เหรอ โอ้โน อะไร ผมจะสวนได้นะแต่ว่าผมไม่สวน ผมเล่นป้อมครับผมไม่ได้เน้นคิว วันนี้ผมมาเพื่อชนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาเพื่อปั๊มคิวเอาเฮ้ยเขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้วเขา สู้เขาไม่ได้นะเขาเลือกแต่สตาร์บัคสตรีม ฮึบฮึบฮึบแตกสวย เก็บป้อมดีครับรออะไร ตีป้อม เข้าไปสิ สวย โอเค ผมว่าตอนนี้ผมว่าชนะอเลนเขายืนบ่อเลยเหรอ มันใช้ได้เลยนะ ผมนี่แบบอึ้งนิดนึงอะ ที่เจออะไรนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้เลย ผมอึ้งอะเอาง่ายๆผมอึ้ง เพราะผมไม่คิดว่าผมจะเจออเลนไง เพราะว่าผมจะเจอตัวอื่นอะไรประมาณนั้น ผมเปิดอันนี้ก่อน ผมเอาสักสองอันนะ จะเค็มหรือไม่เค็มมาดูกัน ไม่ก็ไม่นับว่าเกลือนะเพราะผมยังไงผมก็ต้องใช้ไปแลก skin ผมขอกล่องฮี กำลังจะเพิ่มเลยว่าราคากล่องฮีโร่เอามาสักอันนึง ผมก็จะเหลือเพชรนิดนึง เอาไว้เก็บไว้แล้วกัน ยังไงผมก็ต้องใช้เนาะ ขอแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ผมไม่แน่ใจนะคะว่าคลิปหน้าจะเป็นแนวอะไร ก็แนวนี้แหละฮะ แนวเล่นไปเรื่อยๆ คลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย